สำนักงานเขตบางกอกน้อย จัดระเบียบสายสื่อสารสาธารณูปโภค ถนนจรัญสนิทวงศ์จากแยกบรมราชชนนีถึงสะพานข้ามคลองมอน ความยาวประมาณ 3,820 เมตร โดยมีพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธาน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่เขตบางกอกน้อย รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และได้มีข้อสั่งการให้จัดระเบียบสายสื่อสาร บริเวณปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 28/1 หรือชุมชนสายใต้เก่า สำนักงานเขตบางกอกน้อยได้ประสานหน่วยงานสาธารณูปโภค จัดเก็บสายสื่อสารดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 4 มีนาคม สำนักงานเขตบางกอกน้อย ขอขอบคุณหน่วยงานสาธารณูปโภค หน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้อง และสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่ เข้าดำเนินการจัดระเบียบแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพมหานคร โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ภายใต้แนวคิด ผลักดันทันใจ แก้ไขทันที